สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาอยู่ตลาดสดสุรินทร์ ยามเย็นนะคะ วันที่ 8 สิงหาคม 2568 นะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ ทุกคนก็มาเดินตลาดสุรินทร์กันนะคะ อันนี้ก็จะมีกับข้าวของคุณยายนะคะ เนี่ย อาหารป่านะคะ มีหน่อไม้ เมื่อสักครู่มินไลฟ์สดอยู่แกเหลือ ไม่เยอะนะคะทุกคนเหลือเยอะแต่ว่าเนี่ยแป๊บเดียวหมดแล้วนะคะ ขายดีมากเลยนะทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะคึกคักนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะวันศุกร์สุดสัปดาห์ บรรยากาศตลาดก็จะคึกคักประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่ฝั่งนี้นะคะ บรรยากาศตลาดเช้ายามเย็นนะ 8 สิงหาคม 2568 นะคะ วันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์วันหยุดนะคะทุกคนโปรแกรมงานพรุ่งนี้ยาวเลยนะคะ ต้องเช้ามาก็ตักบาตรเช้าเลยนะคะวันพระด้วยเหรอคะพรุ่งนี้เนาะ วันนี้ก็วันโกนก็มีดอกไม้มาวางขายอาหารนะคะ อาหารมี30 40 30 20 บาทนะคะ น้ำพริกนะคะ ตรงจุดนี้มีเนื้อหมูนะทุกคน เนี่ย <coughs> ลูกชิ้น ไก่ทอดนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ วันนี้ค่อนข้างคนเยอะนะคะ แน่นนะทุกคนคนเยอะนะคะโอ้ป้าหงมาขายน้ำเหมือนกันวันนี้ ปลานิลค่ะทุกคน อ้าวเขาอยู่ไปอยู่ฝั่งนู้นเหรอ <coughs> ขออภัยด้วย เสียงแหบทุกคนเสียงแหบมากเลย อ๋อป้ามาอยู่ผักอยู่ฝั่งนี้ ปลาซิว คือตัวอ้วนแต่ปลาซิวอ่ะ โอ้ ปลาซิวสวยมากเลยทุกคน
ไม่มีเลยอ่ะแม่ไม่แต่ ปลาซิว
ปลาซิวขายยังไง
30จ้า
ขีด30กิโลละ300เจ้าพระคุณ
คนนะคะ
ปลาซิว กิโลละ30 บาท โอ้นะทุกคน เฮ้ยขีดละ30 บาทกิโลละ300เลี้ยงปลาซิวขายซะ ปลาซิวโลละ300ค่ะทุกคน คนเยอะมากค่ะทุกคนคนเยอะมาก เยอะมาก น้ำมันไหลบ่
ใส่กวนเอา
ขนมไทยก็มีนะทุกคน ใบตอง นี่นะคะ
ไม่มีตังค์จ่าย
เจนุชหมูสดนะคะทุกคนไส้กรอกของเจนุชนะคะทอดร้อนๆขายกันเลยนะคะทุกคนในตลาดนะคะขายสดทุกวันมีหมูสดนะคะหมูสับมีหมูชิ้นด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะขายอยู่ทุกวันเลยทอดขายร้อนๆกันอยู่ตรงจุดนี้ทุกวันนะคะ แอปเปิล10 บาทค่ะ ทุกคนเดินมาตลาดมีอะไร เดี๋ยวหา มะละกอไปให้ลูกมีเห็ดค่ะเห็ดบ้านค่ะ <laughs> นะคะทุกคนโอเค ดูฝั่งนี้ก่อนนะคะทุกคนเนาะ โอ้มีน้ำตก ฝั่งนี้เดี๋ยวดูก่อนดูร้านก่อน ค่ะวันนี้วันโกนนะคะทุกคนเนาะมีดอกไม้ขายตรงจุดหัวมุมนะคะ วันพระก็มาซื้อได้เลยนะคะ5 บาท10 บาทก็ได้นะคะกำอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ข้างหน้าดูฝั่งนี้เพราะว่าเราถ่ายรูปมาจากฝั่งนู้นมันจะย้อนแสงนะคะ ชุดหมากพลูนะคะดอกไม้นะคะ ผักสวยๆกันเลยนะทุกคน ผักช่วงนี้ก็จะเป็นผักบ้าน วันนี้ทำยำแล้วก็อ๋อ บะหมี่แห้งโบราณแล้วก็ยำนะคะทุกคนนะคะยำกระปุกนะ <laughs> น่ารักน่ารักนะคะตรงจุดนี้นะคะ ยำถ้วยแก้วนะคะทุกคน30 บาทเท่านั้นเองนะคะก็ได้ทานแล้วนี่น้องเขาทำให้ดูนั่นเห็นไหมคะ เนี่ย โอเคค่ะ โอเคนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะน้องเขาก็พี่เขาก็จะขาย ผัดไทยนะร้าน นวรัตน์ผัดไทยนะก็มาขายยำอยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคนขายได้หลายรสชาติเลยนะคะหลายเมนูเลยอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็ เนี่ย อาหารน่ากินมากเลยนะคะทุกคนในวันหยุดในวันศุกร์ที่8นะคะ สิงหาคม 2568นะคะอันนี้ก็ โอ้ มะขอ ยกมาทั้งต้นเลย <laughs> ยกมาทั้งต้นเลยนะคะ หมากคอหรือหมากคอค่ะหมากคอ นะคะทุกคน อ๋อแม่มี แม่มีสวัสดีค่ะ
จ้า แม่
เหนื่อยไหม
ฮะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยจังแม่แดดมาก
หนาแดงกำเลย
โอ้ยเจ็บตาย ตายบ่ย่างเข้ามา
ได้บ่ยังดอก
บ่ย่างดอก ไม่ได้ตายย้อนลูกระเบิดเด้อ
<laughs> สิตายย้อนแดด <laughs> ผู้เฒ่า <laughs> หนูก็กันแหละนี่ แม่มียังเก่งกว่าหนูอยู่เฮ็ดกับข้าวได้นี่ ขายนี่ นี่นะคะมีแกงหน่อไม้นะของแม่มีนะป้ามีนะคะอาหารแล้วก็น้องๆขายอยู่ตรงจุดนี้น้ำพริกนะคะ มีทุกวันทุกเย็นนะคะ อร่อยอร่อยตรงนี้แล้วก็ผักสดผักป่านะคะ มาเลือกได้เลยนะคะ ทุกคนอยู่ตรงมุมนี้นะคะ อาหารนะคะ โอเคไป ผักนะคะ ผักสดๆกันไปเลยนะคะพี่ นะคะ ส้มตำขนมจีนนะคะ มีหมดนะคะ เรา <coughs> อยากทานนะคะ ส้มตำก็เป็นจัดเป็นชุดเป็นชุดนะคะ ชุดละ10 บาท10 บาทนะคะ ส้มตำนะคะ ทุกคน ตรงจุดนี้ตำน้ำจีนพร้อมเลยนะคะ มีทั้งปูทั้งอะไรหมดนะคะน้องมีเครื่องยำขนมจีนด้วยนะทุกคน นี่ยำชุดละ20 บาทนะคะโอ้โหทำให้พร้อมเลยนะคะ นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ถ้าเราไม่ต้องไปขูดมะละกอนะคะ ทุกคนก็ ซื้อแบบนี้เลยนะคะ ได้สวยๆใหม่ๆเหมือนกันสดๆเหมือนกันเขาให้ทั้งมะนาวมะเขือเทศนะคะ ทุกคน นะคะ นี่คือตลาดสุรินทร์นะคะ มีปูสวยๆนะคะ ทุกคน ปูนะคะ เยอะมากมายเลยเห็นไหมคะ อาหารก็จะมาอยู่ตรงจุดนี้ ต้มเปื่อย ต้มแซ่บ <coughs> ลาบเป็ดนะคะก้อยขมนะ <coughs> มีหอยนะทุกคน <coughs> ผัก สวยๆเลย ผักแปะ ผักแปะ ผักบัว มีหอย หอยจุบกินได้นะคะ แต่อย่าไปกินหอยนะ ถ้ามาจากเขมร <laughs> อันตรายนะทุกคน บ่เป็นตะกินเด้อหอยบานเฮาดีกว่านะคะทุกคน20 บาท โอ้เริ่มได้เยอะขึ้นแล้วนะคะ เนี่ย เริ่มได้หลายแล้วค่ะพี่น้อง ไป นี่คือบรรยากาศตลาดโอ้โหวันนี้คึกคักนะคะทุกคนคึกคักนะคะ ตลาดเย็นวันที่8 สิงหาคม 2568 ตลาดคึกคักมากนะคะ ทุกคนเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ ในวันที่ 8 สิงหาคม 2568 ก็ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์นะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ เราก็หวังยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ได้สาระได้ความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรา อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ